I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ซวยหนักสอดหลุดทีมชาติอังกฤษหลังได้รับบาดเจ็บในเกมกระชับมิตรในนัดล่าสุดนะครับ ข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดการเกมฟุตบอลยูโร 2020 จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีรายงานล่าสุดออกมาบอกว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งของสโมสรลิเวอร์พูลอาจจะกลายเป็นนักเตะรายแรกที่จะต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร 2020 ทั้งที่เพิ่งติดทีมชาติจากการประกาศของเกเรต เซาเกตไปเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับ โดยทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้รับบาดเจ็บในเกมกระชับมิตรที่ทางทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติออสเตรียที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันในนัดนี้ก็คืออังกฤษเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติออสเตรียไป 1-0 จากการทำประตูของบูคาโย ซาก้าสตาร์ดังของอาร์เซนอลโดยทางเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายในช่วงท้ายเกมและถูกหิ้วปีกออกจากเกมในทันทีนะครับโดยตอนนี้ทางทีมแพทย์กำลังประเมินอาการบาดเจ็บอยู่ณเวลานี้ ทางด้านเกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษในนัดนี้ทดลองแผนการเล่นใหม่ด้วยการส่งเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ลงสนามเป็นตัวจริงเพื่อทดสอบเกมรุกทางริมเส้น ถึงกับสุดเซ็งเลยนะครับเมื่อเห็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้รับบาดเจ็บในเกมในนัดนี้ทั้งที่เกมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะฮะ ในการแข่งขันเกมในนัดนี้นะฮะช่วงท้ายเกมก็มีการปะทะกันที่รุนแรงและอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ก็ได้ส่งสัญญาณไปที่ม้านั่งสำรองของทีมชาติอังกฤษในทันทีว่าตัวของเขานั้นจำเป็นจะต้องออกจากสนามในทันที ซึ่งผมก็เปลี่ยนตัวเขาออกจากสนามในทันทีและให้ทีมแพทย์รีบเข้าไปดูและประเมินอาการบาดเจ็บแต่จากการที่ทีมแพทย์แจ้งให้กับผมทราบในเบื้องต้นนั้นทำให้รู้สึกได้ว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่ไม่ค่อยดีนักมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยกับพวกเราจริงๆดังนั้นผมมีเวลาประเมินสถานการณ์ร่วมกับทีมแพทย์อีกเล็กน้อยโดยคาดการณ์กันว่าผลสแกนอาการบาดเจ็บของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ในครั้งนี้อาจจะออกมาใน 24 ชั่วโมงหรือไม่ก็ 48 ชั่วโมงและผมก็บอกว่ามันจะไม่ใช่อาการบาดเจ็บที่เลวร้ายจนทำให้ตัวเขานั้นต้องถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษและการแข่งขันยูโร 2020 ในรายการนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างมากแกเรต เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษกล่าวทิ้งท้าย ส่วนทางด้านแจ็ค กรีลิชนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง ITV เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าผมรู้สึกเป็นกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บในครั้งนี้ของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นอย่างมากสถานการณ์ของเขาดูไม่ดีเลยตอนที่เดินออกจากสนามและผมก็หวังว่าเขาจะไม่เป็นอะไรมาก โดยทั้งหมดนั้นอาจจะพอสรุปได้ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มีโอกาสสูงนะครับที่จะพลาดการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 และอาจจะจำใจจะต้องถอนตัวออกจากทีมชาติอังกฤษในทันทีเพราะตามปกติแล้วอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นร้อยหวายในลักษณะนี้จะไม่มีทางหายกลับมาได้ทันเวลานะครับภายใน 10 วันอย่างแน่นอนซึ่งมันคล้ายๆกับอาการบาดเจ็บของจอร์แดน เฮนเดอร์สันนั่นแหละในช่วงก่อนหน้านี้นะครับดังนั้นถ้าหากเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์จะต้องถอนตัวจากทีมชาติอังกฤษจริงๆแล้วก็ถือเป็นข่าวเคราะห์ที่ยอมรับได้ยากมากนะครับสำหรับเจ้าตัวอย่างแท้จริงทั้งที่เพิ่งจะติดทีมชาติอังกฤษชุดลุยศึกยูโร 2020 ไปเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ลือสื่อวงในเปิดเผยลิเวอร์พูลเตรียมยื่นเงินจำนวน 65 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวกองกลางที่ดีที่สุดในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราตกเป็นข่าวใหญ่อีกแล้วนะครับโดยข่าวลือออกมาว่ามีรายงานว่ากำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน 65 ล้านยูโรหรือ 56 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวนิโคโล บาเรล่าเพลย์เมเกอร์ตัวเก่งจากสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับทีมแชมป์กัลโชเซเรียอาอิตาลีในฤดูกาลล่าสุดเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ โดยระบุว่านักเตะรายนี้เป็นเป้าหมายสำคัญที่ลิเวอร์พูลต้องการที่จะดึงตัวมาร่วมทัพให้ได้เพื่อแทนที่การจากไปของจินี่ วาเนดม โดยสื่อที่ออกมาเปิดเผยข่าวนี้ก็คืออินเตอร์ไลฟ์ซึ่งเป็นสื่อวงในของสโมสรอินเตอร์มิลานระบุว่าในเวลานี้ลิเวอร์พูลก็ได้แจ้งไปยังสโมสรอินเตอร์มิลานอย่างเป็นทางการแล้วว่าพวกเขายินดีที่จะจ่ายเงินจำนวน 65 ล้านยูโรให้กับทางอินเตอร์มิลานพิจารณาสลับเป็นค่าตัวของนิโคโล บาโรล่าเพลย์เมเกอร์พรสวรรค์สูงในวัย 24 ปีที่เกิดที่เมืองกายารีมาร่วมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้โดยในตอนนี้นะครับทางสโมสรอินเตอร์มิลานกำลังพิจารณาข้อเสนอครั้งนี้ของลิเวอร์พูลและยังไม่มีคำตอบในเรื่องนี้ออกมาแต่อย่างใดว่าจะรับข้อเสนอหรือตอบปฏิเสธกลับไปสำหรับเดี๋ยวนี้โดยเชื่อกันว่าน่าจะมีความชัดเจนอีกครั้งในช่วงสัปดาห์หน้าก่อนการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 จะเริ่มต้นขึ้น โดยฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนิโคโล บาโรล่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับอินเตอร์มิลานด้วยการยิงไป 3 ประตูและทำอีก 13 แอสซิสต์จากการลงสนามช่วยทีมไป 46 นัดในทุกรายการ และไม่พลาดการลงสนามในศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีแม้แต่นัดเดียวจนทำให้ตัวของเขานั้นคว้ารางวัลกองกลางยอดเยี่ยมแห่งปีของศึกกัลโชเซเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุดซึ่งนั่นทำให้เห็นได้ชัดเจนว่าความสามารถของกองกลางทีมชาติอิตาลีรายนี้มีความยอดเยี่ยมมากเพียงใด โดยทางด้านโรเบโต มานชินีก็เคยออกมาบอกกับกัจโชตาเดโลสปอร์ตว่าเพลย์เมเกอร์ในวัย 24 ปีมีศักยภาพสูงมากและจะกลายเป็นผู้เล่นดาวเด่นของทัวร์นาเมนต์ในศึกยูโร 2020 ในครั้งนี้อย่างแน่นอน โดยนิโคโล บาเรลล่าสามารถเป็นดาวเด่นของการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปในครั้งนี้ได้ เขาเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นจึงมีการคาดการณ์กันว่าหากนักเตะรายนี้ทำงานได้ดีในศึกยูโร 2020 แล้วก็ค่าตัวของเขานั้นน่าจะพุ่งสูงขึ้นจากที่เป็นอยู่ในเวลานี้อย่างแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ทางลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปต้องเร่งที่จะทำให้ได้ตอนนี้ก็คือการเร่งปิดดีลนักเตะรายนี้ให้ได้ก่อน ที่เกมการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 นัดแรกจะเริ่มต้นขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 10 วันเท่านั้น ดังนั้นทางสื่อจากอิตาลีก็มองว่าดีลของนิโคโล บาเรลล่ากับลิเวอร์พูลนั้นน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้าครับ กูลูนะลิเวอร์พูลควรดึงฟิลิปเป้ คูตินโญ่กลับมาถ้าหากทีมไม่มีเงินถุงเงินถังไปซื้อนักเตะใหม่ราคาแพงเข้าสู่ทีมได้ พอล โรบินสันนะครับอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกโรงแนะนำสโมสรลิเวอร์พูลทีมอันดับที่ 3 ในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ว่าควรที่จะหันกลับมาให้ความสนใจในตัวของฟิลิปเป้ คูตินโญ่กองกลางจอมเทคนิคชาวบราซิลกลับคืนสู่ถิ่นเก่าอีกครั้งจะดีที่สุด พร้อมชี้ว่ากองกลางพ่อมดน้อยรายนี้น่าจะตอบโจทย์เป็นอย่างมากสำหรับลิเวอร์พูลและช่องโหว่ของการที่ทีมหงส์แดงต้องสูญเสียเจนี่ วายนัลดุมออกจากทีมไปนั้นจะสามารถถูกแทนที่ด้วยความสามารถอันเหลือล้นของฟิลิปเป้ คูตินโญ่ด้วยอย่างแน่นอน ตามการรายงานจากอาร์ตสื่อสิ่งพิมพ์ชื่อดังประเทศสเปนรายงานมาว่าเจ้าของทีมบาร์เซโลนาได้เสนอส่งตัวฟิลิปเป้ คูตินโญ่กลับคืนสู่ทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้โดยการส่งคูตินโญ่ให้กับลิเวอร์พูลนั้นทางยักษ์ใหญ่ในศึกลาลิกาสเปนต้องการเงิน 40 ล้านปอนด์หลังจากที่พวกเขายังคงเป็นหนี้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกแห่งนี้นับตั้งแต่เซ็นสัญญากับมิดฟิลด์ตัวรุก ไปจากลิเวอร์พูลในราคา 142 ล้านปอนด์เมื่อเดือนมกราคมในปี 2008 ซึ่งการส่งตัวคูตินโญ่คืนลิเวอร์พูลนั้นจะทำให้บาร์เซโลนาหมดหนี้สินกับลิเวอร์พูลในทันทีหลังจากที่ยืดเยื้อกันมานาน โดยล่าสุดทางพอล โรบินสันอดีตผู้รักษาประตูทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์และลีดยูไนเต็ดได้ออกมาแสดงความมุ่งมั่นส่วนตัวของเขาผ่านฟุตบอลอินไซเดอร์โดยระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังมีโอกาสที่ดีที่จะดึงตัวฟิลิปเป้ คูตินโญ่กองกลางในวัย 28 ปีกลับคืนสู่ถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังจากกองกลางรายนี้พบกับช่วงระยะเวลา 3 ปีที่เลวร้ายนับตั้งแต่ย้ายออกจากลิเวอร์พูล และการที่ลิเวอร์พูลกำลังจะเสียจอร์จินโญ่ วายนัลดุมออกจากทีมไปนั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องเสริมทัพด้วยกองกลางตัวใหม่ที่มีศักยภาพเพียงพอเข้าสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นตอนนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะมีเงินถุงเงินถังมากนักในการซื้อนักเตะชื่อดังที่มีราคาแพงเข้าสู่ทีมดังนั้นพวกเขาควรหันกลับไปให้ความสนใจในตัวของฟิลิปเป้ คูตินโญ่อีกครั้งเพราะกองกลางรายนี้เป็นที่ยอมรับกันดีในเรื่องของฝีเท้าตามข่าวลือที่ตัวผมได้ยินมานั้นลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวฟิลิปเป้ คูตินโญ่มาร่วมทีมได้แบบฟรีๆเนื่องจากทางบาร์เซโลนาต้องการที่จะล้างหนี้ ดังนั้นผมมองในมุมไหนลิเวอร์พูลก็มีแต่ส่วนได้อย่างเดียวเลยสำหรับดีลนี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้หลายฝ่ายจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของค่าเหนื่อยของฟิลิเป้ คูตินโญ่ที่รับอยู่กับทางบาร์เซโลนาในเวลานี้ที่สูงถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ผมเชื่อว่าถ้าหากลิเวอร์พูลทำการต่อรองดีๆกับตัวนักเตะก็เชื่อได้ว่าคูตินโญ่น่าจะยอมลดค่าเหนื่อยลงมาเหลือไม่เกิน 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์อย่างแน่นอนผมเชื่อแบบนั้น โดยก่อนหน้านี้หลายฝ่ายอาจมองว่าการจัดไปของคูตินโญ่จะสร้างช่องโหว่และหลุมดำขนาดใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลแต่ใครจะเชื่อว่าด้วยความฉลาดหลักแหลมของเจอร์เก้นคล็อปนั้นสามารถอุดรอยที่คูตินโญ่ทิ้งเอาไว้ด้วยการซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทัพหลายรายด้วยเงินทุนจากการขายฟิลิเป้ คูตินโญ่ออกจากทีมจนทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและแชมป์อื่นๆได้อย่างมากมายในช่วงที่ผ่านมาดังนั้นเชื่อได้ว่านักเตะที่เจอร์เก้นคล็อปเคยพูดว่าเป็นอัจฉริยะหากได้กลับมาอยู่ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปอีกครั้งแล้วแล้วก็ลิเวอร์พูลก็จะต้องกลับกลายไปเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมกว่าเดิมอย่างแน่นอนพอโรบินสันกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ วันนี้นะครับเรามารวมพลังกันหน่อยนะครับสำหรับ ทีมชาติไทยของพวกเรานะครับวันนี้แอดมินเม้งนะฮะเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตัวยงขอนำเชียร์ทีมชาติไทยของพวกเราในวันนี้โดยการไลฟ์สดนะครับแล้วก็เชียร์ทีมชาติไทยไปด้วยกันนะครับโดยแข่งขันในค่ำคืนนี้นะฮะ 5 ทุ่มครึ่งนะฮะก็มาเชียร์ด้วยกันนะครับถ้าหากใครว่างๆนัดนี้เป็นนัดชี้ชะตาในการผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกของพวกเรานะครับ เล่นไม่เลิกไทยแลนด์ปูนปูน